มาทำอะไร
มาสู่ไปหาหน่อไม้แล้วว่ะ
ฮะ ป้า เอากระต่ามาสองกระปุก สามกระต่า มันสิมีบ่
ลาวเฮาบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ยังบาดได้ฮอดกอหน่อไม้จ้า บ่ได้อึดบ่ได้อยาก
ลาวหั่นแหละสวนสู่เฮาแต่กี้
เออ เพราะว่าเขาเจ้าไปหาเห็ดปวกมันมีบ่จัก
เนาะ ทางเฮาบ่แน่ดอกเห็ดนะ เขาหาบ่ได้ ตอนนี้มันเพลแล้วยังบ่ได้ฮอดป่าหน่อไม้อยู่
บ่ ลงนี่ป่าหน่อไม้ใกล้ๆ นี่
ใส่ไปทางนี้
อีเด้ลงไปนี่ มีแต่ป่าหน่อไม้
มาแวะซื้อนะมา
ซื้ออะไรคะ
แวะซื้อลูกชิ้นทอด พ่อใหญ่นะ แล้วทอดแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ได้ ที่เราขับรถไปเรื่อยๆ นะ
แม่น
แซ่บอยู่ ได้หลายไปเห็ดบางเช้านี่นะ
ได้ถ้วยหนึ่ง อีแม่หา เจ้าไปอยู่
ไปอยู่ ได้แต่เห็ดเผาะกับเห็ดดิน
ไปเตรียมตัวดู
ไปเลยบ่
แม่น
บ่นั่งพักเลยบ่
บ่ มันมีข้าว
เมื่อยนอนถามมาลาแต่ก็พอแห้ง
ถ้าว่าแต่เพิ่นแล้ว เมื่อยโทรนำเรากูตากเครื่องอยู่ มาปะ
ไป มาฮอดจะหิวข้าว ดอกอันนี้นะ คักนะ มันหล่นแล้วมันก็ออก หล่นแล้วมันก็ออก หล่นแล้วมันก็ออกแบบนี้ เบิดปีเบิดชาติเลยได้ แต่ว่ามันหล่นแล้วมันก็ออก แล้วก็หอม อำมาลายังหากินข้าวอยู่จ้า
งามเด้
สะออนแต่นางอันนี้กินข้าวแซ่บนอนหลับเพลงนั้น ที่มันอยู่ผู้เดียวแต่ว่าเป็นคนบ่ค่อยกินข้าว เดี๋ยวนี้จะกินยามมื้อแลงยามเว็นบ่ค่อยกินก็บ่ค่อยเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดจะกอกอะไรกันแล้วเนาะ กินผู้เดียวมันบ่ได้ยาก
ซุมเฮาน่ะกินแหละตลอด ลาวน่ะยามมื้อแลงน่ะบ่กินเด้อ เฮาสิแซ่แล้ว เดิกประมาณเที่ยงคืนแล้วลุกขึ้นมาหากิน <laughs> อำมาลาน่ะ คันยามมื้อแลงมีแต่ว่าสิลดหุ่นได้สุเจ้า อย่าไปเชื่อเด้อพี่น้อง อำมาลานั่น
นางกินข้าวแซ่บนอนหลับก็ได้ นางว่าสิลดหุ่นได้
บ่ได้มาบ้านเจแต่โดนจนเราเฮ็ดน้ำตกแล้ว มาเถอะนะ
มันหัว เดี๋ยวสิยาใหม่ก็สิ
พอดีเอาปลาขึ้นมาเผาเด้อ เฮามาเถอะนะ
บ่ได้ยา โอ้ มันสิใหญ่ไวปานนั้นบ่
โอ้ย
4 เดือนผู้ใด
ผู้ใดใส่อีก 3-4 เดือนนี่สิมาสะอ่อนเด้
4 เดือนพุ้นแหละ มันได้ยินเสียงเขามันก็มาเต็มอยู่นะ
เฮ้ย มันโมลาได้เลย
ลงไปมันก็สิฝาปะ
เจ้าซื้อเบี้ยละเท่าใดนะเจ๊
50 บาท
เอามาปลูกมาสิ
โอ้ย กลางคืนนี่หอมขับที่ไปแล้ว จนปวดหัวพอแล้วออกมานั่งอยู่นอกนะ กลางคืนมันสิหอมกว่ากลางเว็น
หอมเป็นพุ่มแบบนี้งามสำหรับตกแต่งบ้าน
สิเอา ว่าสิก่นต้นนั้นมาปลูก ก่นต้นไปปลูกบ่อนใหม่มันสิตายบ่วะ
คันเจ้าขุดหน้าฝนบ่ตายดอก
บ่ มันอยาก สัญญาณมันบวมว่ะ รู้สึกมันจะเหลืองๆ เลย
เออ ตอนนี้เอาออกนี่บ่ตายดอก มันแคมน้ำโพดเลย
เออ มันน้ำแคมน้ำโพด
เจ๊รถเอาไว้ใส่ ป้าไปหาหยังไว้
ไว้ในเฮือนพุ้นแล้ว รถเอามาจอดไว้ฝั่งพี้ติ จักหน่อยมันก็ห่มฝั่งพี้ เด้ คนอยู่เขาปลูกหมอกปลูกมัน พาผู้สาวมาหาหน่อไม้ จักสิหาเป็นหรือบ่ ผู้ขาได้คอยยอมนะครับ หมุนกอหน่อไม้ ต้องให้แม่น้องตี้เท่านั้น แม่น้องตี้หมุนนี่ สุดยอดแล้ว มีปะคะหน่อไม้ มีปะคะ
พอแล้วจ้า มันขึ้นเหี่ยวเลยเจ๊
โอ้ เจ้าขึ้นเหี่ยวเลยเนาะ
เอาแล้วนะผี
เอา มันยัง เขาเจ้ากับปะมันขึ้นเหี่ยวปานนี้ติ
พี่มาพี่
เจ้ามีหน่อ บ่จักขัดกอมันออก มันอยากออกนะ
ไปสอบดูลำอันนั้น
มาเขี่ยมึงด้วย
ได้เหี่ยวหนึ่งแล้วมาเด้อคนเอ้ย มันๆ จ้ะ
คันบ่ขึ้นเหี่ยวก็บ่พอ คันบ่ขึ้นเหี่ยวก็บ่พอ
เดี๋ยวมันขึ้นเหี่ยวจะเห็น
เสาะเด้อ หาหน่อไม้เป็นภาษาย่างรวบๆ บ่เห็นเด้อเธอ หน่อไม้ยามนี้มีแต่นางขาวพ่นเท่านั้นนะคะ
หน่อบ่ เจ๊ พอแล้วไปเบิ่งเจ๊พุ่น บ่ใหญ่ บ่ใหญ่กัน
บ่ใหญ่ก็ดีกว่าบ่พอเด้อเฮ้ย
เนาะ
อันนี้ตกเสาะเบิ่งคักๆ อันนั้นมันหักก็เอาแตกออกมาเนาะ
เห็ดหยัง
เห็ดหยัง
เห็ดคกบ่จัก
อันเดหักก็ออก พอได้แกงก็ได้สับนี้ก็ได้ เฮ้ย บอกแล้วขุดเบิ่งหน่อยเห็น
นั่นดิ คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้ว ค้นหานะ คือแล้ว เสาะต่อไป
อู้ บ่ได้นี่เห็ดเนี่ย
แล้ว ว่าแล้ว
เห็ดปวก
นี่เห็ดโคกมันเฒ่าแล้ว อู้ นี่
เห็ดโคก
อ๋อ เห็ดอันนี้นะ
เจ๊เอาเบิ่งแน่นี่
แกงแซ่บได
เฮ้ย แถวมันนู่นๆ นั่น
เห็ดโคก
เจ๊เอาเบิ่งพี่
นี่
คนบ่มาหาเนาะ
เต็มอยู่ตัว
ป๊าด ใบตองยังนะแม่นเบิดพี่น้อง
มันบ่เฒ่าพุดบ่เฮ้ย
นี่เห็ดโคก
จนเฒ่าเบิดเลย
อีนี่เฒ่า เสร็จ ซ้ำกูยังกินได้อยู่
เจ๊อะ
เอาบ่ เฒ่าสมมุติกินได้ <laughs> แม่นไปเฮ้ย เฒ่าสับอัมมาลากินได้นะ
บ่แม่นจนมันเน่า เบิดคนบ่มาพ้อ
นี่นะ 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 นี่นะ
แกงแซ่บด้วยเพิ่นนี่ก็ได้
เลือกถ้าเพิ่นใบตองมันบ่เลย อู้ เบิ่งมันยัง มาสิเปิดให้
มันหมู่ใหญ่ปานนี้เนาะ ว่ามันก็หมู่ใหญ่ปานนี้เนาะ มันหักได้มันเฒ่าเลยเสียดายเด้
เอารถมันแกงได้
เฒ่าซ้ำอำมาลาเฮ้ย
หักแกงได้ <laughs> เฒ่าซ้ำอำมาลาก็กินได้ เฒ่าสะอัมมาลาก็กินได้นะคะ อัมมาลาบอก
เห็ดสาก
จักไผสิกินเพิ่น คือเห็นจ่มอยู่ผู้บ่าวบ่ถอยแชทหาบ่จ่มนี่
ปลาที่ปลากระพังเหรอพี่
หมุนเข้าไปเอา ให้มันพอแกง มันก็มีดอกงามอยู่ได้ล่ะ มันก็บ่ได้อันนี้เนาะ
ส้ม เฒ่าจะส้มใส่หม้อแล้วจ้ะ
<laughs> เฒ่าซ้ำสัตว์เขาจะกินเตี้ย <laughs> ก็แม่นแหละก็ มันออกเป็นหมู่เนาะ หมู่หนึ่งกับพอแกงเสยเลยได้เห็ด
บ่งกือยังคือมาใหญ่แท้
เฮ็ดได้เชียวได้แค่นั้นนะ
สวัสดีบ้านเธอน่ะบ่งหลายติ
ลงไปทางพุ้น
คนน่ะ ผู้อยู่ในผู้ก็มีในหมู่
ม้วนขึ้น
ใช่
นี่นี่เด้ แม่นบ่ละเห็ดนี่ นี่ มันออกเข้าไปในเหง้าหน่อไม้พุ้นน่ะ เออ มันคือเห็ดนะคะ แต่หน่อไม้เราอยู่ไหนคะ หน่อไม้หาบ่เสาะบ่ได้นะคะ <laughs> หมู่ใหญ่อีหลีเนาะพุ้นน่ะ แต่บ่ไกลหลาย
แม่ได้เบิดสู่ดอกแห้งหลายเลยนี่
แบบกำลังขึ้นคือสิคัก เลาะไปเรื่อยๆ ก็บ่พ้อเห็ดปวกจักหมู่ พอได้แกง กินเมื่อวานยังบ่สะใจอยู่ เบิ่งคนหาก็บ่ส่งใส่ดอกไม้ มีแต่พวกหาหน่อไม้บ่เป็น ฉันก็หาบ่เป็นจ้ะ ต้องให้แม่น้องตี้
เดี๋ยวนี้จะแตกมันเนี่ย
มันเป็นตาออกเลยก่อ มันเฮาต้องเสาะเบิ่งได้ เฮาต้องเบิ่งคักๆ เอาเสียบนี่ สวดเบิ่ง บ่มีบ้งดอกอยู่บ้านฉันนะ ไปเกิดอยู่บ้านเธอเบิดบ้งนะ แมงบ้งแบบใด อันนี้นะ ที่มันหลายๆ นั่นบ่
เฮาน่ะหลายแฮง เห็นบ่
ก็มันทันได้มาทางพี่บ่จ๊ะ
แม่กระเบือลายแบบนี้บ่ทันขาดดอกเฮา คันใบไม้แก่เบิดมันก็อันนั้น
เออ คือได้คนหาก็คือได้ ลุยไปวานลุยไป
คันย่านบ่ได้แกงก็เอาลูก ฟัง
แตกในนี่แหละหน่อนางขาวนะ
นี่จ้ะทุกคน
แม่น คันบ่ขั่วก็บ่เห็น เพราะอยู่ลุ่มพุ้นเนาะ
อุ๊ย
สับให้มันได้
ได้ละ
อ้าย คันบ่ขุดอีหลีก็บ่พอ มันใหญ่ซ้ำเฮ้ยเนาะ
มันอยู่ แฮง แม่น
มันหักก็ออกหน่อไม้นะ
หน่อไม้กำลังออก
วันนี้ฝนตกหักก็ได้อาทิตย์หนึ่งนี่นะ จักหน่อยเนี่ยก็ส่ำขาได้เลยนะ
แม่นอยู่
คันกอได้มันออก มันออกได้ เธอต้องหาเบิ่งดี
ๆ เบิ่งแน่นอน อันเดียวมันกำลังแตกหั้นอยู่ นี่
อ๋อ
นี่ ตะกี้เฮาเห็นอันนี้แล้ว เอาอยู่
น้อยโพดบ่
เนาะ
สวดเบิ่งอยู่แถวนี้
ไปไกลแท้
โอ้
คันลำไม้แบบนี้มันอันนั้นอยู่ ต้องหา
มันพ่นมันแหย่ออกมานะเธอ ไปอีกสองสามมื้อน่ะบักใหญ่อย่างเลยนะ หน่อไม้กำลังพ่นพี่น้อง หน่อไม้นางขาวกำลังพ่นจ้า หน่อนางดิน หน่อนางขาวจ้า คันบ่ขุดอีหลีก็บ่เห็นนะคะ โอ้ หน่อใหญ่เติบนะเธอ
นี่ นี่
นี่
ซ้ำกันเลยเนาะ
เออ นี่
เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่ง
ขุดเบิ่ง เห็นบ่ ต้องขุดเบิ่ง <laughs> เหง้าเดียวละสามหน่อ
นี่ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เสียมตัวนี้มันบ่อยากเข้าเด้อซื่น ไปแล้ว
ไปแล้ว เสียมแข็งนะ ไปแล้ว
ได้แล้ว
เออ
เท่
เฮ้ย มีแต่หน่อขาว
คือเลิศแท้อะ
<laughs> ขุดเบิ่งดู คันกอได้มันออกแล้วมันออกได้
เนาะ
แม่น พี่รอบๆ ขุดมาโลด คันกอได้มันออกแล้วมันอยากออก เพราะมันซุ่มเด้
สอนอ่อนสอนกันเลยคักกันเนาะ เด้อนะ
ได้สามหน่อนะคะ นี่ คักกะเด้
เดี๋ยวโคตรเท่ ขุดเบิ่งอีกก่อนเด้อ
ทางเนี่ยมันจะมีฮอยบวกเก่าเขาเจ้าสวปีแล้วนี่ เพราะว่าเอามานี่ยังไม่ได้มีคนหา คันมีคนหาสิมีฮอยขุดจนเหง้ามันสิปีน พอได้เขาขุดเฮ้ย ถ้าเบิ่งอีก ไปหาอีกจักเทื่อสองเทื่อนี่ ฮอยขุดได้จนเหง้าสิปีนผู้ใด
คือสิแบบนี้เลยเนาะ
แม่น เขาง่าย คือนี่มันอยู่เลิกเด้ เจ๊เพิ่นหาหน่อไม้บ่ส่งสิได้ดอก <laughs> เอาพอแกงก็พอไปแกงซุมแซว เมื่อยได้มาหา พามาหาหน่อไม้ตอนเที่ยง เที่ยงก็เที่ยงคักเที่ยงแน่อีหลี เที่ยงพอดี 11 โมงครึ่ง ปวดเนี่ยบ่ปวดเนาะ มื้อเช้าไปหาเห็ดบ่ บ่ได้เมื่อยไปหาเห็ดบ่ โอ้ นางบ่ นางมีมานะนะคะ ขึ้นจะหาเห็ดนางมา ขี่รถมาหาหน่อไม้ฮอดพี้ ฟังพุ่นน่ะเป็นตามี รอเอามาฟังพุ่นละว่า มักเป็นตามีทางพุ่นนะ อันนี้คือป่าหน่อไม้นะคะ แต่ยามนี้มันก็หากะสิเริ่มเป็น มันก็สิอึดแน่ อีกจักหน่อยช่วงดำนานี่ก็บ่อึดละค่ะ 40 ลูกสปลบพู้นแล้ว เอาเป็นกระสอบก็ได้ ยามนานะมาเอาเป็นกระสอบ ยามนี้นี่อึดจ้า
ว้ายแมงบงอีห่าว้าย แมงบงจับหัวกู โอ้ย
พวกเขียวๆนะบ่เที่ยวมันหลายนะบ่
เออ กูยังต้องแต่งจับออกมาพันแมงบงห่า
ไอ้เหยืองเลย จะแห่งย่าน พวกบงพวกบิงนี่สัญญาณจะได้
เฮ้ย กูก็ย่านคือกัน มึงหัวกูจับ
ซะอยู่บ้านน่ะมันหลายแท้
หลาย เฮ้ย บ่ได้พี่น้อง
ๆ หน่อไม้นะฮะ ผักกาดหน่อไม้ ผักกาดหญ้ารวบๆ เจ้าบ่ได้ บ่ได้สอ
ความคิดกูมาเด้อกว่า
มึงคิดใส่สมัยนั้น มึงคิดใส่สมัยไอ้ มึงคิดใส่ยามนา <laughs> ยามดำนาแล้วนะ ที่มาเอาแต่ก่อนนะ มีแต่มาเอายามดำนาแล้ว
อันนี้ประแทะกุ่น
เพิ่นคิดใส่ยามดำนา
ไผไหมแท้นี่มันโว้ยหนาสิออกว่า
นะ ไผไหมเป็นหนวดมัน มันเบิดยามหนวดมันแล้ว ช่วงฝนตกใหม่ๆ มันสิซี่ขยาอยู่หนวดมันนั่น บัดนี้มันก็เบิดหนวดมันแล้ว มันก็สิเป็นหน่อบัดนี้นะ เบิดยามหาหนวดมาใหม่แล้ว
กุ่น หน่อไม้เผา
พอแกงอยู่ปะเฒ่า <laughs> เออ พอแกงอยู่ปะจักนี่ เออ
โอ้ย ชัว
กับข้าวสวรรค์พี่พอแกงแหละ เมื่อยแล้วก็ขึ้นมาแกงหน่อไม้กินบัดนี้ ปิ้นนะแม่ ให้แม่น้องตี้มาหาเนี่ยเต็มกระตาเมื่อพอเลย โอ้ย พอแกงเสยได้หั่นเนาะ
นี่จ้ะ
พอแกงเสยนะคะ
เบิ่งแน่อันนี้นะ ซาบเราบ่ได้ตั้งใจเอาเด้อ เฮาเสาะไปแล้ว มันโดนตืดขึ้นมาแบบ
เอาโลดเอาไปแกง
มาขาวเนาะ
บ่ต้องแกะเลย บ่ต้องทุบ บ่ต้องจัก
เอามาลาอยากเมื่อแล้วเพิ่นเมื่อย พามาหาหน่อไม้ตอนเที่ยง สิบ่เมื่อยสิไปไส
เขาว่าแล้ว ของเราน่ะเพลนจังแล้ว
อารมณ์อยากปวดแล้วก็ปวดโลด
เทศเอาเว้ากันแต่เช้าพุ้นน่ะ
ไป เมื่อยแล้ว หาหน่อไม้ตอนเที่ยง เมือก็เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สิเมือแล้วค่ะ เมื่อย เมือหาแกงหน่อไม้กิน สบายดีจ้ะพี่น้อง